ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้า ตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ภายใต้การกำกับดูแลของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นกลไกในการสนับสนุนส่งเสริมในการรวบรวมกลุ่มการเงินในพื้นที่อันได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนหมู่บ้านและกองทุนกขคจในการช่วยบริหารจัดการหนี้ครัวเรือนให้เป็นระบบและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายหลักคือ 1. ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ซ้ำซ้อน เช่นหนี้นอกระบบ และช่วยลดดอกเบี้ย ปรับโครงสร้าง และขยายระยะเวลาชำระหนี้ 2. เป็นศูนย์เรียนรู้สร้างวินัยทางการเงิน และเสริมภูมิคุ้มกันครัวเรือนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนใช้หลักเกณฑ์ลดเหลือ 1 สัญญา 1 ครัวเรือน จนสามารถปลดหนี้ได้ในที่สุด นับว่าตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมานั้น ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้า มีการบริหารจัดการอย่างเข้มแข็ง ตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน ให้มีความเข้มแข็งนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการบริหารเงินทุนชุมชน ให้มีประสิทธิภาพ และเห็นความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ มีเป้าหมายหลักคือ ช่วยให้ครัวเรือนสามารถลดหนี้ปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืน การบริหารจัดการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้า ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมในเชิงบวกของประชาชน แต่จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในกองทุนมากขึ้นทำให้กองทุนมีประสิทธิภาพ และให้บริการแก่ประชาชนที่มีความจำเป็นในการใช้จ่ายเงิน เหมือนเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เกื้อกูลกันอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนายดวงเมืองชื่น ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้าหมู่ 3 ตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้าจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2564 โดยหมู่บ้านกู่เต้าได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นคือ 1 ครัวเรือนเป็นสมาชิกหลายกองทุนทำให้เกิดปัญหาหนี้สินเพิ่มมากขึ้น ศูนย์ของเราจึงได้ทำหน้าที่รวบรวมบริหารและเชื่อมโยงแหล่งทุนในชุมชนจำนวน 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนหมู่บ้านและโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงบริหารเงินทุนให้เป็นระบบและให้สามารถแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมได้อย่างแท้จริงศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้าทำงานด้วยหลักธรรมมาธิบาลซื่อสัตย์เสียสละรับผิดชอบเห็นอกเห็นใจและไว้วางใจเราจึงเป็นที่พึ่งของชุมชนอย่างแท้จริงและความสำเร็จนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนโดยในปีพ.ศ.
2567 ที่ผ่านมา เราสามารถช่วยชาวบ้านหลายครัวเรือนปลดหนี้สร้างอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างเห็นผลจริง สามารถบริหารหนี้ได้ทั้งหมด 30 คนจำนวน 249,400 บาท สามารถลดหนี้ได้ทั้งหมด 19 คน เป็นจำนวนเงิน 99,400 บาท สามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมด 11 คน เป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท นับว่าศูนย์ของเราทำให้ครอบครัวหลายครอบครัวสามารถปลดหนี้ลดดอกเบี้ยจากการบริหารหนี้ช่วยให้ครัวเรือนมีแผนการเงินมีรายรับที่มั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ศูนย์ของเรายังสามารถสนับสนุนอาชีพเสริม เช่น แปรรูปผลผลิตแหนมจิ้นส้มกลุ่มถักเชือกกลุ่มเพาะเห็ดกลุ่มเลี้ยงปลาสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชน โดยใช้ทุนหมุนเวียนของชุมชนเองครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อนางโสภาสามแก้วเจ้า พอดีเป็นประธานของกลุ่ม จิ้นส้มเจ้า แล้วก็ มีเงินหมุนเวียนอยู่นี่ 10,000 บาทเจ้า นี่อันละ10 บาทเจ้า ถ้าขายส่งก็10นึงก็75 บาทเจ้า กลุ่มจิ้นส้มตอนนี้มีอยู่13คนนะเจ้า พอดีว่า ตั้งมาใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เจ้าเขาก็ตั้งใจกันขนาดที่จะทำ ส่วนนี้ออกมาคือดีที่สุดเจ้า กลุ่มจิ้นส้มบ้านกูเต้าหมู่3
สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อนางลำดวนคำพิรประวงศ์เป็นประธานกลุ่ม ทักไหมเชือกฟอกนะเจ้า อยู่บ้านกูเต้า ตำบลโยนกเนี่ยเจ้า มีกลุ่มทักอยู่ประมาณ12คนนะเจ้าเงินหมุนเวียนนี่มีอยู่ 10,000 บาทนะเจ้า แล้วเดือนหนึ่งเงินตัวเนี่ยเพราะว่าหมุนเวียนเอาไปซื้อไหมจะต้องเอามาจัดสรรแบ่งกันใครทักอย่างก็แบ่งไปตามตีเปิ่นทักแล้วก็ทุกสิ้นเดือนน่ะเขาจะต้องเอามารวมกันแล้วที่นี่ก็เอาไปส่งให้ตีเขามีออเดอร์เปิ่นสั่งมาเจ้าเขาขายได้เขาก็ได้เงินตัวนี้มาเขาก็มาจัดสรรแบ่งกันเอามาแบ่งในภายในกลุ่มนะเจ้าตีมี12คนนี่นะกำไรนี่เขาก็เอาเก็บไว้เป็นกองกลางเจ้าเป็นหัวหน้ากลุ่มนี่เจ้าจะเอาไปส่งเดือนหนึ่งสองครั้งนะเจ้ากลางเดือนกับไอ้สิ้นเดือนนะเจ้าเพื่อสิ้นปีมาเขาจะได้มาแบ่งสรรแต่ว่าเป็นเงินปันผลนะเจ้ากลุ่มถักไหมเชือกฟอกบ้านกูเต้า
สวัสดีครับผมนายโกวิทคำปวนเป็นประธานกลุ่มเพาะเห็ด บ้านกูเต้านะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ มีสมาชิกกลุ่มอยู่14คนครับตอนนี้มีทุนหมุนเวียนอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ เขาก็จะมีลอกว่าวทุกวันศุกร์ ถึงวันอาทิตย์นะครับเขาจะทำกัน ทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ของทุกเดือนเลยนะครับหลังจากเสร็จให้เสร็จนาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีออเดอร์รับก็คือ สั่งจองไว้นะครับสั่งจองไว้แล้วก็เขาจะขาย ก้อนละ10 บาท แต่ถ้า200ขึ้นไปจะก้อนละ8 บาทนะครับ เงินจะเป็นทุนหมุนเวียนของกลุ่ม นะครับ สิ้นปีเขาจะมีการปันผล ให้กับสมาชิกที่เป็นหนี้นะครับ แล้วก็เอาไปชำระหนี้กับกองทุนต่างๆที่เข้ามาร่วมโครงการนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหา ว่างงานนะครับ เพื่อให้กลุ่มมีรายได้จากการทำก้อนเห็ด ส่งขาย ทั่วในอำเภอเชียงแสนนะครับ
สวัสดีเจ้า จื่อวาสนาเกสรพรหมค่ะ ข้าเจ้าเป็นครัวเรือนต้นแบบของศูนย์จัดการชุมชนบ้านกูเต้าเจ้า มีหนี้อยู่3กองทุนเจ้าออมทรัพย์ก็ประมาณแสนกว่าบาทค่ะ แล้วก็ของกทบก็ประมาณ30,000ถ้ารวม3คนในครัวเรือนก็ประมาณ90,000ไปกขคจก็อันนี้ก็ทยอยชำระหนี้ไปผ่องละก็น่าจะเหลือประมาณสักหมื่นกว่าบาทอะค่ะอาชีพแต่ก็คือเป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านก็ดูแลหลานๆ3คนค่ะ แล้วก็อาชีพเสริมก็คือทำเมี่ยงหมากพลูส่งตลาดเชียงแสนเนี่ยค่ะ ก็เป็นรายได้เสริม มีสวนคือจะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดแล้วก็มีปลูกผัก พืชอย่างที่สามารถกินได้นะคะบางทีก็ยังเป็นไก่ที่เขาเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็อาจจะขาย ทีละ10ตัว20ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาช่วยปลดหนี้ได้ผักนี่บางทีก็ขายบางทีก็เก็บมาแจกปี้แจกน้องกินห้องค่ะเพื่อที่จะลด ค่าใช้จ่ายค่ะในการจัดการหนี้ก็คืออย่างกองทุนอย่างออมทรัพย์มันก็จะมีการออมแล้วก็ ถ้ามีการมีหนี้สินก็จะทยอยตัดต้นตัดดอกไป ทยอยตัดไปเรื่อยๆนะคะ อย่างกองทุนหมู่บ้านก็มีการ ออมเงินค่ะออมเงินแล้วก็จะไปตัดหนี้สิ้นปีค่ะถ้าเป็นกองทุนหมู่บ้านก็จะมีเป็นงวดค่ะสิ้นปีก็จะจัดการชำระหนี้ พร้อมดอกอย่างกขคจก็ตัดเป็นปีไปนะคะเจ้าก็ทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านหนี้สินค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางอาลีหมื่นมโน เป็นครัวเรือนต้นแบบของศูนย์จัดการ ชุมชนบ้านกุเต้าเจ้า มีกล่องทุนเดียวเจ้า ปีนี้มีแค่ 5,000 เจ้า ตอนนี้ทำอาชีพเนี่ยเจ้า ประดิษฐ์ดอกไม้เนี่ยเจ้า ประดิษฐ์พวงมาลัยเนี่ยเจ้า ย้อนหลังก่อนแม่จะมาทำดอกไม้นี่นะเจ้าแม่ปลูกทุกอย่างที่แม่กินนะเจ้า กินทุกอย่างที่ปลูกจากเหลือกินเหลือใจแล้วก็เอาเผื่อแผ่เปื้อนบ้านเสร็จแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดอ่ะเจ้า เขาจะเนี่ยจะได้คือมันมีอาชีพที่ยั่งยืนนี่เนาะคือมันมีรายได้เข้าทุกวันทุกวัน แม่ก็เลยมาคิดค้นตัวเนี้ยเจ้า เพราะว่าเชียงแสนนี่มันมีไข่ปลูกเลยการจัดการหนี้ของแม่นี่ก็คือแม่ขายพวงมาลัยทุกวันทุกวัน อาทิตย์หนึ่งเพื่อจะเคลียร์เงินให้แม่เตี้ยหนึ่งแล้วแม่ก็จะเก็บใส่ออมสินไว้ที่จะไปใจหนี้อ่ะเจ้า แบ่งเป๋นสามส่วนเจ้า ส่วนนึ่งก็คือเอาใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวันเจ้า ส่วนตี้สองใจ๊หนี้ ส่วนตี้สามเก็บออมเจ้า วันนี้แม่ก็ไปตัด 500 หนี้ 5,000 นี่จ่ายเดือน 500 เจ้า พร้อมดอกเบี้ยเจ้า
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อนางแดง เมืองชื่น เป๋นครัวเรือนต้นแบบของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกู่เต้า ต๋อนนี้มีหนี้สามกองเจ้า ออมทรัพย์นี่มี 80,000 กข กจ นี่ส่งสองเตื้อแล้วเนาะ แล้วเหลือ 7,000 ค่ะ กองเงินล้าน เงินล้านหั้นเหลืออยู่หมื่นเดียว ทำสวนตวย ร้อยมาลัย ส่งมาลัย หมู่เก๊าไม้เก๊าดอก มีกะหล่ำ หน้ากะหล่ำก็ปลูกกะหล่ำ ต๋อนนี้ก็ปลูกหลากหลายหลายอย่าง มีอะหยังก็เก็บขายได้เจ้า เอามาใจ๊ส่วนตี้เป๋นหนี้ใส่ออมทรัพย์ เดือนเดือนนึ่งนี่จะต้องฝากออมทรัพย์เดือนละ 2,000 แล้วก็เงินล้านเนี่ย 1,000 มันหายไปเรื่อยๆ หนี้สินหายไป ใจ๊ชีวิตต๋ามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเจ้า ทำหื้อหนี้ลดลง ตี้เป๋นหนี้มาแต่ก่อนก็ส่งลูกส่งเต้าเนาะ มันบ่ตันก็ต้องไปยืมของเปิ้น <laughs> ใจ๊ไปก็จะหมดละเจ้า